อีก ยี่สิบ ไร่นะครับ แล้วก็เรากำลังระดมทุนไปซื้อต่ออีก เจ็ด ไร่ เพื่อเป็น ยี่สิบ ไร่ เพื่อจะต่อไปทางคลอง แล้วก็เพื่อจะไปทางแม่น้ำนะครับ อันนั้นก็เป็นเป้าหมายของการที่เราจะมีพื้นที่มากขึ้น การมีพื้นที่มากขึ้น แต่ว่ากิจกรรมน้อยลงก็ไม่นั่น
ขายที่ทะเลอีกสักสิบไร่ครับ
นั่นก็คือ เราเพียงให้ทราบว่าพื้นที่ของเราไม่ได้จำกัดอยู่แค่นี้นะครับ
งาม
ในเบื้องต้นก็คือเราได้ไปแสดงความตั้งใจที่จะดูแลวิทยาเขตแห่งนี้นะครับ โดยการไปถากถางวัชพืชหญ้านะครับ ทำความสะอาดอาคาร พร้อมที่จะให้ทีมงานด้านหลักสูตรต่างๆเข้ามาใช้นะครับ เราก็ได้ดำเนินการเมื่อเสร็จเมื่อวานนะครับ ซึ่งก็หลังจากเสร็จแล้วก็อย่างที่ท่านได้ไปดูสถานที่นะครับ เราจะพยายามในในแง่ของภาพลักษณ์ก็คือเราจะทำภาพลักษณ์นี้ให้ให้เรียกว่าให้ให้เป็นมหาลัยที่สวยนะครับ ที่ใครก็อยากจะเข้ามา เราใช้คำขวัญว่าสถานการศึกษาต้องร่มรื่นและรื่นรมย์ นั่นก็คือความงาม เราก็จะทำให้เป็นสถานที่หนึ่งเป็น checkpoint อันหนึ่งของจังหวัดให้ได้นะครับ ในแง่สถานที่นะครับ สำหรับการดูแล เอ่อ เรียกว่านักศึกษาหรือผู้ที่เข้ามาปัจจุบันเรามีเฉพาะอาคารเรียนนะครับ เว้นต่อไปก็จะมีอาคารอื่นๆ เพื่อเป็นการบริการ นักศึกษาและประชาชนที่จะเข้ามาพื้นที่ เพราะการศึกษาเราไม่ได้ความหมายนักศึกษาก็คือประชาชนด้วยนะครับ รวมทั้งเรามีที่เรียกว่า เค อาร์ ซี คือที่เกี่ยวข้องกับการ เรียนรู้ตลอดชีวิตก็จะเข้ามาดูแลทางนี้ด้วยนะครับ ก็เบื้องต้นผมขออนุญาตแค่นี้ครับ